โอละไทยเราฝันเราฝันอยู่แต่บ่เว้า ยายน่ะ
อืม
อืม
เขาก็เจ้าสิซื้อไหนก็ซื้อรถเพราะเขาสิซื้อหาศูนย์
อืม
เออ
ยาย
สายบุญ
เนี่ยเนี่ยพ่อใหญ่หนู
มีองค์
สายบุญ
เอามาสัมผัสดูดิ
เออ
ถึงที่ว่าได้ยินข่าวว่าฟันได้แท้
เออ แบ่งปัน เอฟ ซี เขานำตัวเป็นสาย
อ่า
เขาฝันอยู่แต่ถ้าบ่บ่เว้าซื้อ
บุญ อืม โอ
อ
เรา
้
ืม
เนี่ย
อย่าไปนั่นเพราะว่ามันก็คือ ของเฮามันยังแค่จิ๊บจิ๊บยังยังเป็นผู้น้อยผู้ดังๆเขาก็ยังบ่ถือ
อืม
ก็หลายคือกันว่า
แล้วโยมเขาว่าน่ะ
หลายกัน
กัน
ซื้อรถว่าไม่ใช่หนูเจ้าซื้อซื้อไฟซื้อมันเด้อแต่ว่า
แม่น้ำนึกไม่ซุ่มนี่หรอก
เอาแม่
ซื้อของไฟคนเดียวคนเดียวคนนี้ซื้อหาศูนย์เท่า ตัวเดียวเท่าว่า
<laughs> มาแล้วพี่น้อง
เออ
มันถามเรื่องอะไรคือถ้ามันฝันอยู่บ่
เจ้า อ่า
อ่า
เออ
ฝันบ่ฝันก็บ่เว้าดอกถ้าว่า
เอ
อืม
บ่ฝันมีหยังก็คอย
อว่ามันรายงานมหาเฮงนี่
ได้เห็นตัวนั้นคอย
เออ
อ่า
ซื้อตัวนั้นเท่าว่า
แบ่งปันนะฮะได้เป็นสะพานบุญน้ำกันดิ
อ่าแบ่งปัน
ว่าน่ะว่าถ้าพวกเอิ้นบ่เอิ้นมานั่งสั่ง
ตัว
เขาบ่ได้เอิ้นมานั่งรู้
<laughs> อืม
เรื่องหลัง
ลงลงออกไปไหมลุง
เออ
บ่เป็นหยังดอก
อืม
อืม
มาฟังอ่าคุณแม่เพิ่นอ่า
ตัวเก่ายังมาดุมาดันแทะ
จักว่าเดี๋ยว
สิบสอง
หาศูนย์นี่ละ
เออ
งวดติดเนาะ
นะ
งวดนี้เพิ่น
เลขนี่มันเป็นยังไงศูนย์ช่วงเนี่ย
จัก
ศูนย์กับเจ็ดมาแข่งกันเด้อเดี๋ยวนี้ช่วงนั้น
ฮะ
ช่วงนั้นเจ็ดเนาะวันนี้ศูนย์
อืม
ซื้อซื้อซื้อหาศูนย์ตัวเดียว
อืม โอ้มาหาศูนย์เนาะแม่งวดนี้เนาะ
จ้า
อืม
แต่ว่าบ่ต้องถามว่าฝันจังไดแต่ว่า
จ้า
อยากถือซื้อรถ
จ้า
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อ อ่าตามตึกเด้องานนี่
อืม
อืม
จำติดให้
อืม
แต่ผู้น้อยน้ำกันก็ยังถามมันฝันยังไง บ่ฝันละชื่อโรด
นะ เออซื้อรถจากถือซื้อรถเตี้ย
มันได้จากนั้นแต่ว่าได้หาศูนย์มันนี่ซื้อก็ซื้อ
โอ้นี่แหละ
ความฝันนี่เขาบ่เว้าเลยนะ
อืมโอ้คือหาศูนย์เม็ดเดียวเท่านั้น
ครับ
โอ้เอาเลยพี่น้องเด้อผู้เพิ่นฝันแม่นแม่ฝันมาตลอดเนาะ
อืม
หัวหนูหันเสียบ่ฝัน
อันนี้ก็แม่นเหมือนกันเนี่ยนี่
เลย
นี่ล่ะปู
เออ ไอ้เรื่องจับถูกนี่แม่นที่สุด
เออ
ในโลก
อืม
เออ
<laughs> เออปูนี่ก็จับย่ำได้สิบหกดอกบ่ต้องนับเลย
เออ บ่
อืม
อ่า
ต้องนับ
บ่ต้องนับ
มันเป็นอย่างไรของเขาไม่รู้
อ่าก็คือจับขึ้นมานี่คือ พร้อมเลยพี่น้อง
อืม
แล้วมันพ่อหนูน่ะว่าขั้น ขั้นฟันธงน่ะบ่สิบสี่สิบหก
อ่า
อ๋อ
มันใจหนึ่งนะ
<laughs>
บ่บ่บ่เอาเนี่ยเอาของแม่นี่แหละ เออ
ลังมันออกหาหาศูนย์เรียกบน
เพราะว่าของแม่ต้อมพร้อมน้อยพร้อมห้า
เออ
อืม
ศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
อืม
ก็คือของเราอยู่หรอก
อืม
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 เอา
มันจังบ่ได้เบิดหลาย
เออแม่น
อ่า
บ่เบิดหลายเอา
อืม
ถูกก็ถูกหลายพร้อมเนาะ
อ่าตัวเดียวเฮ็ดแขนเลยเนาะแม่เนาะ
บนบนล่างแล้วก็แล้วนะมันจะไม่
อืมห้าศูนย์เนาะ
ไหนเทือไหนโต
เพิ่นว่า
อันเนี้ย เขาก็บอกอยู่มันมีลักอะไรอยู่โน่น ลักแต่เก่าละ มันเป็นลักอะไรไม่รู้ บ้านนี้มันจะเคยมีลักบ้านบอกหรือบ่มีบ่รู้
นี่อยู่ครับ
ว่ามันมีอยู่เป็นลักเก่าอยู่
ครับ
แต่ว่ามันเคยมีบ่เนาะลักบ้าน
อืม
อยู่ที่กลางบ้านเลยนะผม
เอออยู่กลางบ้าน
ครับ
มันมีอยู่มันบอก
ครับนี่ครับ
เอา เออ ว่ามันมีลัก
อืม
มันต้องไปดอกเนื้อวะ ในโรงเรียนเนี่ย
อืม โอ้ไม่ไม่ต้อง
มันก็มานี่มัดเพราะว่าอยู่นั้นบ่ได้กินหยัง
โอ
ครับ
โอ้้ครับผม
อืม
โอ้เพิ่นสิ
บ่ได้กินหยังถ้าอยู่นั่นก็อดอดแต่อยากมานี่อุดมสมบูรณ์อยู่ว่างั้นได้กินอยู่กับ ครูบาอาจารย์พระว่างั้นพระสงฆ์ว่างั้นเราเอิ้น
อืม
เราเอิ้นพระสงฆ์เนอะ
ครับผม
พระสงฆ์
จะถูกหรือจะผิดบ่รู้ละมันบ่แม่นภาษามนุษย์เนาะ
ครับผม
ภาษาเขาเขาเอิ้นว่าพระสงฆ์
ครับผม
หรือบ้านเราก็ทั่วไปก็ว่าสมมติสงฆ์นะบ่เนาะ
ครับผม
ถูกบ่เนี่ย
ถูก
เขาเอิ้น ภูมิ อันเดียวกันอยู่คือเก่านะเข้ามาอยู่นี่ว่างั้น
ครับผม
ดีใจพร้อมจะถมตรงเนี้ยนะ
ครับผม
นี่นี่ถมตรงบ่อลึกๆนี่
อืม
ครับผม
อืมผมบ่
เข้าใจบ่นี่ผู้ฟังอยู่น้อยๆคนนี่
ครับผมรู้แล้วครับผม
เข้าใจผู้ ผู้บอกว่าข้างหน้าเลย
ปู่บ่มีตนมีตัวนี่นะมีแต่นามนี่นะ
อืม
แต่ว่าดีใจอยู่ที่ว่าจะถมตรงนี้ให้มันเต็มว่างั้นเข้าใจบ่นี่
อืม
ครับผม
โอ้ถมที
ตั้งใจจะทำให้มันจบว่างั้น
ครับ
ดีเลยว่างั้น
แม่ผมเล่าจ้า
อืมแม่นบ่แม่นเขาก็บอกมาอย่างนั้นแต่บ่ต้องไปนั่นหรอกว่างั้น
ตัวไปนี้ผมบอกเพิ่นกันนี่ดอก ครับผมบอกไปนี้ก็บอกเพิ่นดอกคนใหญ่เนี่ย
โอ
นำมาตั้งแต่รถจอดเบิ่งแล้วว่างั้น
้
ครับผมอ
โอ้ทาง
ื
อืม
ขวบคนนึง
ม
อืม
โอ้
อืม
ทำซะ ทำซะ
ครับผม
เป็นความ
เอาเอาไปปัดขอบสระเนอะ
ขออีก พ่อหนูพ่อหนู พ่อหนูขอบจะ
บอกผู้หญิงไปนั่นนี่
เอาไหมครับ
เอาแม่ได้แม่
บอกบอกพ่อใหญ่เสียนกับพ่อใหญ่สาว
ไปบอกปู่คุณแม่
อืม
อืม
เด้อ
เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
บอกเนอะ
บอกพ่อใหญ่สาว
นะครับเด้อ
อ่าเป็นความเชื่อ
กับพ่อใหญ่
เออปัด
ส่วน
นะ
ขอบสระ
บุคคลขอบสระแม่
พ่อใหญ่สาวกับพ่อใหญ่เสียน
บอกขอให้ได้ถม
นั่นพ่อใหญ่เสียนนั่น่ว่าให้บอกเขาว่าคนรู้หลานเด้อนะถมสะ
เอ อ คันอยากให้ลูกหลานผมก็ต้องให้
เออเราบ่เรียกพร้อมเด้อบ่เท่าพร้อม
นั่น เนอะ
ในตัวเลือกก็ดี
มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมานี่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 
ตรงนี้เนาะ
มานี่แหละนี่
นะกูมามา
สมมติสงฆ์เนี่ยมานี่
อืมอืมนะกูมามา
มักอยู่มักอยู่
เอาว่าว่า
มัก มักผู้นี้อยู่ นี่นะ
อืมเอาปู่ทำมือ
ที่
อืม
ศูนย์
อืม
ศูนย์สี่
อืม
สองตัวบอกปู
อืม
อ๋อบ้านเนี่ยปูให้มาแล้วศูนย์สี่บ้านน่ะ ไม่ได้เฮ็ดได้สั่งได้ถมปูเอ้ยอยากถมหลา
บอกเนอะ อะโหลอะโหลเนอะ
อ๋อ
รู้จักบ่นี่อะโหลอะโหลอืมอืม
รู้จักฮัลโหลฮัลโหล โทรศัพท์เนี่ย
อืมอืม นะมันจะมีนี่
ศูนย์
อืมนี่
โอ้สี่
สี่
แล้วก็นี่
ศูนย์
อืม
อืมให้สองตัวนะปูเนาะ
อืม
สองตัวก็พอแล้วปูอ่ะ
ก็ก็อรไทยแล้วมันเข้ากัน
คักแล้วบ้านเนี่ยถ้ามันออกมาเนี่ย
นี่เออนี่
แล้ว
กับนางนี่เบาดีอยู่
เออ
อืม อันนั้นแหละสาวเว้าซะ
อืม
นะ ทำให้มันได้เนอะตรงนี้เออดีดี
เดี๋ยวปูอยากเดี๋ยว
แล้วก็
ไม่ได้ถมนี่แล้ว
บาดนี้ไปตัดเอาอัน รู้จักต้น กอกกันบอก
จังไดเนาะบัดนี้ปู่
จักบ่
ต้นกอกกันเป็นไงเนาะ
เนาะ
บ่รู้จักเลย
เห็นแต่ต้นกอกแหละพอ
บอก
เป็นไง
กอกกัน
กอกกัน
เขียนเอาไว้กอกกันเอาเก้าลักเนอะ
อืม ออกกัน
ปัก
โอ้กอก
เสียมเสียมปักตรงกลาง
ตรงกลางใช่
ตรงกลางหนองนี่
อ๋อตรงกลางน้องเนี่ย
เอาแห ตอกลักลงไปนี่แค่แค่ศอกของสงฆ์นี่
อืมอืม
เนาะ แค่ศอกเนอะแค่ศอกเจ้าของ
ก็สิหาจังไดบัดสิปูบัดน่ะต้น
ต้นกอกกัน
อ่าสิหาใส่แล้วบ่
เอาเอาเอาเท่าไม้กระเท้าผู้นี้
อืม
ลำใหญ่หรือเล็กเอาลำขนาดนี้
อืม เก้า
เก้าอันเอามาตอกจุ่มกันอยู่เนี่ยนะ อย่าห่างออกจากเม็ดหนึ่งนี่อย่าห่างออกแล้วเอาแหมาคุมไว้แล้วก็ดินมาถม จะสะดวกมัด
อืม
บอกให้เขาเป็นเจ้าห้วยเจ้าหนองนี่ ผีเสื้อวัดนี่ออกซะก่อน อย่าไปมัวเล่นน้ำอยู่นั่น
อืม
ปู่พญานาคก็ดี เป็นบริวารก็ให้โยกย้ายไปเสียให้ดันไปทางอื่นซะก่อน
กอกกัน
บ้านนี้จะได้ถม จะได้ให้มันเจริญรุ่งเรืองดีใจอยู่ด้วยนั่นเขามาฟัง
อืม
เมื่อก่อนจะเข้ามาทำนี่
หาใส่เนาะต้นกอกกันบ่นะ
ต้นกอกบ่ปู่ ต้นกอกไหม ไป
อืม
ไอ้ละกอกกันบัดนี้ไป
เป็นในกอดกัน
กอกกัน
ไอ้ละพ่อหนูว่าเราไปซื้อ
บ่เป็น
กอกกัน
อืมจักแล้วเนาะเฮา
ต้นกอกกอกกัน
โอ้อย่างเหลือ
ต้นกอก
จากต้นกอกกันบ่
บ่
อืม
อยู่ใจ
ไปแล้วพี่น้องเนาะ
ไปแล้ว
ปูไปแล้ว
ถามถามในบ้านในถามเขาก่อน
เอาต้นกอกันเนาะ
ต้นกอก กันเนี่ยอยู่ไสเห็นบ่
มาตัดเป็นจังนั้นครับ
เก้า
เก้าเก้า
เก้า
เอา
จุ่มกันในบ้านเราแห
อื ม
ว่าผมไม่แล้วผม เนี่ยน่ะเนี่ยหากกระซังดอก คุ้มไว้ ปูวานกัน จุ่มไว้เก้าต้น
เอาน้ำมาสักหน่อยจะกินน้ำแล้ว โอ้
ที่หาใส่ละต้นกอก
เอามานานแล้วบอก
อืม
มานานไป
มามา นั่นแล้วค่ะ
ฮะ
<laughs>
เอาเอาของดีอะไรมาเจ็บมาแจกอันเจ็บเขา เอามาแจกละ
อืมก้อย สี่ศูนย์เนาะโอ้ก็ติดศูนย์
อืมปูผู้เพิ่นมาให้
เออผู้เพิ่นให้
เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้ศูนย์สี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์สี่อาจารย์
อืมตั้ง
แล้วเพิ่นเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้อยู่สิก่อนหน้าแต่เพิ่นก็
โอ้เพิ่นให้
เออมัน
กลางมือก่อนกลางมือสี่นิ้วก่อน
เออ
ครับ
แม่น
โอ้ครับผม เพิ่นกลางมือสี่นิ้วก็เฮ็ดกลมๆเนาะ
เพิ่นเพิ่นให้สี่เรื่องเราให้กลมๆนั่นแหละเออ
เฮ้
อืมว่า
อืม
ถูกใจพ่อหนูบ่ล่ะ
เห็นไหม ครับ ศูนย์สี่
เออ
บอก
<laughs> ศูนย์สี่
คือว่าบทถูกใจอีก
ยายมันมันใกล้เคียงกันแล้ว
อืม
เออยายกับยายกับหาศูนย์
ฮะ
เอ้า
ยายก็ได้ห้าศูนย์
โอ้ยาย
ห้าศูนย์
ครับ
ยายได้หาศูนย์
ครับ
เอา
อ่า
แล้วปูน่ะมาพอ สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
อ่า
ใกล้เคียงกันแล้วน่ะ
เออ
อ่า
เตรียมหน้าเตรียมหลัง
คือยายเพิ่น
ครับ
ฝันได้ได้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝันแม่นเนาะเพิ่นได้หาศูนย์
อันนี้สี่ศูนย์นี่
ครับ
กระจับใส่กันเลยพี่น้อง เอาห้าสี่
จับใจจังไหน
เอาห้าสี่ศูนย์ครับ
เออ
อืม
อ้าว
ตัดไว้เลยพี่น้องเด้อ
เออมันก็อยู่ในอันเดียวกัน
อยู่ในหันน้ำกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเพื่ออยากได้สามตัว
ครับ
อ่า
สามตัวก็ห้าสี่ศูนย์
เออถ้า
เออ
<laughs> ทั้งสี่ศูนย์ทั้งห้าศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
อ่า
กลับคืน
หาซื้อบ่มักกับบ่ต้องเอาก็ได้
บ่เอาครับ
อ่า <laughs>
แต่ยายเนี่ยมันโทษเม็ดเดียว
เออ
หางเดียว
อืม
อ่า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เม็ดเดียว
ครับผม
อ่าคุณคุณแม่ฟันแม่นเพิ่นได้ยังสั่นเด้อพี่น้องเอ้ย
มันแน่ละ
คันซื้อก็ซื้อตัวนั้นละเขาว่า
อ่า ตะปูมาบอก
มันแน่
ผู้บอกว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่
สี่ศูนย์ กับสี่ศูนย์ลงแต้มหนึ่ง
แล้วก็ได้สั่งอะไรอยู่บ่ได้ทำอะไรอยู่บ่
ลงแต้มหนึ่งนะพี่น้องเด้อ สรุปให้ เอฟ ซี มาแล้ว
ตอนเพิ่นเขียนกับพิจารณาเมืองเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมเนาะ ก็คือ ปูพุ่มอยู่นี่เพิ่นให้
เออ
ศูนย์
ค่ะ
ให้สี่
แม่น
กลางมือสี่นิ้วเนาะสี่ศูนย์
อืม
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นที่ว่าฝันแม่น
ตั้งหากตั้งหากเออ
ตั้งหากได้พี่น้องเด้อ
แม่นแม่นผู้เพิ่นให้
นี่ละ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ผู้ ผู้เอ่อสิบสองสิบสามงวดซ้อนก็คือผู้นี้ได้พี่น้องเด้อ
อ่า อ่า
ที่เพิ่นฝันแม่นปูพุ่มอยู่แถวนี้มาให้
อ่า
แต่ว่าบ่ต้องรู้ที่ไปที่มา
เออ
รู้แต่ว่าสิซื้อตัวใดเท่านั้น
เออ
ก็คือห้าศูนย์ เท่านั้นได้พี่น้องเด้อ
อ่า นะคะ
อืม เด้อพี่น้อง
เอาแคปภาพแคปภาพแคปภาพ
พิจารณาเบิ่ง พิจารณาดูสำหรับอ่า เอมมี่ก็ได้จับคู่ให้ซื้อดอกสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์สี่เนาะ
อืม
เนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องว่าขั้นมักขั้นชอบตัวนี้ก็ฝากไว้
อ่ะ
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
อ่าตรงกันพร้อมกับเอมมี่ฝันเอมมี่ว่า
อืม
เนาะ
เอาแคปภาพด่วนๆนะคะ
แคปภาพเลยพี่น้องเด้อ อืม เอาไปเพื่อนเห็นเห็นซะ พี่น้องแคปภาพไว้เนาะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์
อ่า
เนาะจะกลับบ่กลับขึ้นดูกับดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องข้างช่อง เป็นแนวทางมาฝากบ่ได้สนับสนุนการเล่นพนันใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องเด้อ
อืม อ่า
เพียงเป็นเพียงแนวทาง ฝากเนาะขั้นบ่มักกับพาน ขั้นมักกับจัดเลยพี่น้องเด้อสำหรับตัวนี้
ค่ะ อ่า
เนาะดันด้นมาไก่
เอา
เพื่อสิมาตามหานี่แหละเจ้าของสิบหางวดซ้อน
อ่าเพิ่นฟันแล้วงวดนี้ก็คือหาศูนย์คันจากได้ของเพิ่นนี่นี่
เนาะ ฟันแล้ว ห้า ขั้นจากได้ของเพิ่นก็คือห้าศูนย์
อ่าเม็ดเดียวค่ะ
เนาะ
เม็ดเดียวนะคะ
เม็ดเดียวห้าศูนย์
เออ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นบอกที่มาแต่พามันหายโต
อ่า
ชุดตัวเลขมา
คือเพิ่นได้มาตัวนี้เพราะว่าซื้อตัวนี้เท่านั้น
แมน หาศูนย์
ห้าศูนย์เท่านั้น
อ่า
เนาะ
พิจารณาดูนะคะเป็นแนวทางค่ะ
ครับผม พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
เอาเอาให้เฮงน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเนาะ
ค่ะ
ตามนั้นครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้มีโชคมีลาภไปกันสวัสดีครับ